เลขเด็ดชัดมาก เพราะเป็นทั้งครูเป็นทั้งต้นแบบและเป็นที่รักของแฟนคลับทุกยุคทุกสมัย จึงทำให้บรรยากาศงานรำลึกการจากไปครบรอบ 2 ปีของศรเพชร ศรสุพรรณศิลปินนอลูกทุ่งเจ้าของฉายาหนุ่มนาเสียงเด็ด เป็นไปอย่างอบอุ่น เมื่อคนที่รักทุกๆ คนมารวมตัวกัน เพื่อแสดงความคิดถึงและร่วมขึ้นเวทีขับร้องบทเพลงในตำนาน โดยหนึ่งในนั้นก็คือตั๊กแตนชลดาศิลปินลูกทุ่งสาวน้ำเสียงบาดใจวัย 40 ปีที่ได้รับเกียรติ ให้มาเป็นส่วนหนึ่งในงานรำลึกถึงครั้งนี้อีก ทั้งเจ้าตัวก็ยังได้ถือโอกาสนี้ร่วมกิจกรรมล้วงไหปองหยิบเลขเด็ดติดไม้ติดมือกลับมาฝากแฟนคลับ ซึ่งเลขที่ตั๊กแตนชลดาหยิบได้นั้น ก็คือเลข 60 โดยเจ้าตัวได้ระบุแคปชั่นแนบมากับ Instagram TAKKATANCHOLLADA ว่าพ่อให้เลขสาธุ นอกจากนั้นแล้วนักร้องสาวคนดังก็ยังเขียนข้อความถ่ายทอดความรู้สึก และความทรงจำดีๆที่มีต่อศรเพชร ศรสุพรรณให้เราได้อ่านกันอีกด้วย งานครบรอบของการจากไปของคุณพ่อศรเพชร ศรสุพรรณปีนี้ตั๊กแตนดีใจมากๆค่ะที่ได้ไปร่วมในงานในครั้งนี้ขอบคุณทางพี่แขกและครอบครัวที่ให้เกียรติตั๊กแตนร่วมขึ้นร้องเพลงบนเวทีอันทรงเกียรติ ด้วยนะคะ พูดถึงคุณพ่อบทเพลงของคุณพ่อเป็นที่รู้จักของคนไทย ทั่วโลกคุณพ่อเป็นนักร้องที่มีลูกคอเสด็จ เป็นเอกลักษณ์จนหาใครเทียบยากมากๆมกแตนเองก็แตนได้ยินเสียงเพลงของคุณพ่อตั้งแต่สมัยเด็กๆแววอยู่ในหูตลอดใจจะขาดแล้วเอ้ย ใจจะขาดแล้วเอ้ยแววในหูตลอด เวลาที่บ้านแตนจัดงานสังสรรค์อะไรพี่ชายของแตนก็จะชอบร้องเพลงนี้มากกบพี่ทิศหารและอีกหลากหลายผลงานเพลงที่คุณพ่อได้จารึกไว้ก่อนจากโลกนี้ไปหลากหลายผลงานเพลงที่ทำไว้ให้น้องๆรุ่น หลังได้ฟังได้นึกถึงคุณพ่อ ปีนี้ครบรอบ 2 ปีของการจากไปของคุณพ่อคุณพ่อก็ยังเป็นที่รักของแฟนเพลงแฟนคลับอย่างหนาแน่นตลอดมา